และนอกจากผลมังกรที่มีการ rework นะครับผมดูฮะและซึ่งก็เป็นผลปีศาจใหม่ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นคือผลแก๊สและผลของซีซ่านั่นเอง เมื่อเราใช้พลังจะมีส่วนของแก๊สเวียนอยู่รอบตัวเรา มีส่วนของหลอดมิเตอร์ซึ่งแปลงร่างได้ ประกอบด้วยกันทั้งหมด 5 skill skill แรกพุ่งเข้าไปฟันด้วยดาบแก๊สพร้อมกับระเบิดภายในตัว skill 2 สร้างวงแหวนแก๊สรอบตัวหลังจากนั้นก็ปล่อยจู่โจมศัตรูแบบระเบิด เรียกได้ว่าค่อนข้างรุนแรง skill 3 คือการเรียกปีศาจแก๊สออกมารอบๆเพื่อจู่โจมระยะไกลนั่นเอง บอกเลยครับผมว่าแรงมากๆครับพวกก็ดูฮะเพื่อใช้ในการจู่โจมระยะไกลนั่นเอง skill ท้ายก็คือ skill F ก็คือการบินนั่นเอง บินผ่านศัตรูก็จะมี damage แถมชื่อเรื่องของการบินได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ดูฮะบินได้ และเพิ่มเติมคือมีส่วนของการตีธรรมดาเช่นกันก็คือการ combat นั่นเองครับผมดูฮะก็ใช้ดาบ lightsaber ในการฟัน บอกเลยว่าโคตรเท่มากครับผม และเมื่อไหร่หลอดมิเตอร์เต็มก็สามารถแปลงร่างได้กลายร่างเป็น guardian สุดเท่ที่สามารถถือดาบ lightsaber ไล่ฟันได้ครับผมดูฮะสแปมได้โหดมากเลย พร้อม skill ในร่างแปลงร่างที่มีวงใหญ่มากๆครับผมดูฮะตียังไงก็โดนนะครับผม เมื่อยิงเสร็จก็ใช้ดาบฟาดต่อได้นะครับผมก็ดูฮะ skill โหดมาก และที่ขาดไม่ได้คือ skill สุดอลังการครับผมก็ดูฮะก็คือการเรียกอสูรแก๊สออกมาจู่โจมศัตรูเหมือนเดิมนะผมดูฮะแต่ว่าบินไม่ได้นะครับผมก็ดูฮะเพราะว่า skill F นั้นเป็น dash แทนเองครับผมดูฮะพอเรา dash เสร็จนะครับผมฮะก็จะพุ่งไปจ้วงศัตรูแล้วก็ฟันนั่นเองครับผม